เอ่อไม่มีช่างไม่มีอะไรแล้วตอนนี้มันเหมือนแบบโครงการทิพย์ไปแล้วครับ เอ่อไปที่นู่นเขาก็โยนให้ที่นี่ที่นี่ก็ให้ที่นั่นครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยมากกว่าสามร้อยชีวิตเนี่ยเอ่อเหมือนถูกทอดทิ้งครับตอน
ช่วยเหลือ มันอาจจะต้องเป็นไปตาม process เราต้องพิจารณาดูว่ามีหน่วยงานไหนเขาให้ความช่วยเหลือ โดยเฉพาะตามอำนาจหน้าที่หรือเปล่า
ตอนนี้ประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนมากมายเลยนะครับก็อยากจะฝากถึงท่านนายกนะครับที่แกมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็ คณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับว่าให้ช่วยดูแลนะครับแล้วก็ควบคุมนะครับในการ แบบว่าทุนต่างชาตินะครับที่จะเข้ามาเนี่ยครับก็ บางทีเข้ามาหลอกให้คนไทยจองจองจองไว้แล้วก็ไม่ก่อสร้างแบบนี้ครับเราก็ได้รับ โอ้ตอนนี้เดือดร้อนมากเลยครับเพราะว่าตอนนี้คือตั้งแต่ เเขาวางโครงการให้เราจองไปใช่ไหมครับ ก็มีการ เอ่อไม่มีช่างไม่มีอะไรแล้วตอนนี้มันเหมือนแบบโครงการทิพย์ไปแล้วครับ ก็อยากตอนนี้ประชาชนกับ เพื่อนๆที่ที่ในโครงการเนี่ยได้รับความเดือดร้อนมากเลยครับแล้วก็มูลค่าความเสียหายมันเยอะครับตอนนี้เราก็ประสานไปที่ทางโครงการแล้วว่า จะเข้ามาเยียวยาอย่างไรนะครับก็ไม่มีการติดต่อนะครับก็อยากจะ ตอนนี้ประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนมากมายเลยนะครับก็อยากจะฝากถึงท่านนายกนะครับที่แกมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็ คณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับว่าให้ช่วยดูแลนะครับแล้วก็ควบคุมนะครับในการ แบบว่าทุนต่างชาตินะครับที่จะเข้ามาเนี่ยครับก็ บางทีเข้ามาหลอกให้คนไทยจองจองจองไว้แล้วก็ไม่ก่อสร้างแบบนี้ครับเราก็ได้รับความผลกระทบนะครับอย่างเราก็ ผมก็ ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรครับก็ยังมาโดนแบบนี้นะครับเวลาทวงถามไปที่สำนักงานไหนๆนะก็เหมือน ไปที่นู่นเขาก็โยนให้ที่นี่ที่นี่ก็ให้ที่นั่นครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยมากกว่าสามร้อยชีวิตเนี่ย เหมือนถูกทอดทิ้งครับตอนนี้วันนี้ก็เลยมาร้องที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดของสมุทรปราการนะครับแล้วก็ก็หวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมนะครับตอนนี้มีความเดือดร้อนตอนนี้ไม่ได้เงินไม่มีเงินกันเลยนะครับก็อยากจะให้โครงการเข้ามาเยียวยาทีนี้เราก็กลัวว่าถ้าเป็นทุนต่างชาติเนี่ยเขาก็จะ มาหลอกลงทุนเสร็จแล้วเขาก็โกยเงินกลับไปนะครับคนที่เดือดร้อนแล้วก็มานั่ง ถูกใจก็คือคนไทยที่จะต้องอยู่เนี่ยครับก็อยากจะฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่นะครับให้ให้ช่วยดูแลประชาชนในในจุดนี้ด้วยครับเขาเป็น ดูจากเราก็ข้อมูลพื้นฐานนะครับเราก็ดูว่าเขามีทุนจดทะเบียนเยอะนะครับแล้วก็มีหลายโครงการนะครับแล้วก็มีผู้ถือหุ้นเป็นคนไทยส่วนหนึ่งด้วยเราก็เชื่อว่าคนไทยส่วนหนึ่งก็คงจะไม่หลอกกันนะครับแต่ว่ามันก็เหนือการควบคุมนะเราเราเห็นว่าโปรไฟล์เขาดีสุดท้ายแล้วเวลาไปจองจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดนะครับ ตอนนี้โครงการจากที่เคยมีคนงานอะไรก็เดือดร้อนหมดคนงานก็ไม่ได้เงินไม่ได้ค่าแรงอะไรกันเลยครับตอนนี้นะครับก็ไปทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นเพจต่างๆหรือว่าสคบศาลก็ฟ้องไปแล้วนะครับแต่แต่ทาง ผู้สร้างเนี่ยก็ไม่ได้ไปให้ไม่ได้ไปไปที่ศาลเลยก็ปล่อยให้เราไปกันเองหมดแล้ววันนี้ก็มาร้องที่ ยุติธรรมจังหวัดนี่ว่าก็จะไปต่อที่ศาลากลางจังหวัดนะครับเพื่อให้ท่านผู้ว่าเนี่ยลองเข้ามาช่วยดูนะครับก็เราก็มีความหวังอยู่แค่นั้นแหละครับพี่ เอ่ออย่างที่ผมพูดคุยกับเพื่อนในกลุ่มนะครับไม่ใช่โครงการนี้โครงการเดียวนะครับที่ที่โดนแบบนี้ก็เหมือนแบบว่ามีการ ก่อสร้างในลักษณะเนี้ยหลายๆที่แล้วก็ปล่อยลอยแพประชาชนนะครับแล้วเวลาร้องไปเนี่ยมันก็เงียบหายสุดท้ายแล้วมันก็จะเราก็จะเสียเงินก็อยากจะฝากคนที่กำลังซื้อคอนโดนะครับก็ให้ดูการจดทะเบียนแล้วก็ความน่าเชื่อถือของโครงการด้วยนะครับบางทีโครงการอย่างเนี้ยโครงการใหญ่ๆอย่างเนี้ย สุขุมวิทเจ็ดสิบหกเนี่ยครับ ว่าเราก็มั่นใจว่าเขาโครงการใหญ่แต่สุดท้ายก็เป็นแบบนี้ครับมีความเดือดร้อนอย่างที่เราพบเจอกันอยู่เนี่ยครับ ก็อยากจะฝากเตือนๆทุกท่านนะครับที่กำลังจะซื้อคอนโดต่างๆก็ พิจารณาเยอะๆครับจะได้ไม่